ถ้าตรงแรกเกิดครับ เดือนหกบ้านที่รถรู้ได้ครับบ้านข้า
ไปเอาแล้วไปไปแล้ว มันหมานนะ มันหมาน
นี่ต่อ ศ.ราชวงศ์ครับ เจ้าของบั้งไฟป่ะครับนี่ผู้ว่าจ้างครับพี่น้อง เป็นนำมาจุดถวาย ณฐานจุดบ้านธาตุ อำเภอโพนเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด นำมาจุดแก้บนบ่ครับ
แม่นค่ะ
เอ่อขออนุญาตถามนะฮะได้ว่าบนไว้จะไหนครับผม
อ๋อบนให้ได้งานค่ะเฮ็ดงาน
ในงาน
แม่น
แล้วที่นี่ก็จะไหนสอบบรรจุได้ป่ะครับ
อ่าแม่นค่ะได้เฮ็ดงานของที่
อ๋อ ครับผมสุดยอดครับ นะครับ เป็นมาบนไว้กับบนไว้กับ หลวงพ่อพระธาตุป่ะครับ
ค่ะกับหลวงปู่
โอ้หลวงปู่พระธาตุนะครับณวัดณวัดยังไงวัดบ้านไหนเนี่ยครับ
บ้านธาตุค่ะ
อ๋อ ตำบลโพนเมือง อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะครับ
เป็นพระไฟนำเข้าของนางสาวนักสงกาพันไทยหรือน้องปิงปองได้มาขอพรหลวงปู่มหาธาตุขอให้ครอบครัวของท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงงานที่ทำมีความก้าวหน้าสิ่งที่ทำได้ ครอบครัวของนางสาวนักสงกาพันไทยทุกคนมีความสุขงานที่ทำมีความก้าวหน้าวันนี้จึงได้นำพระไฟแสนมาจุดถวายองค์หลวงปู่มหาธาตุสาธุสาธุสาธุเด้อ ของพระแสนของพระบรมพันไทยเราปิงปอง เพียงเพียงเสียงไปไกลๆให้นิดเมฆเลย สาม
ศ.ราชวงศ์ครับ
ไป
ที่นี่เลย ที่นี่เลย โอ้ย สุดยอดครับสุดยอดครับ ศ.ราชวงศ์ครับ โอ้โห คนหลายครับผม
อ่ายังบ่ถึง อ่า มันไปลำยอดมันไปลำยอดน้อยนึง เออ อ่ามันไปลำยอด
เบาเนี่ยครับ
ล่างไฟเผาไฟ
เบาเหลือเกิน
วางหางเรียบร้อย
เลขกำกับตัวไหนครับ หาเพียง
หางดี
เลขกำกับที่คุยกันไว้หาเพียงครับ
แต่ว่าเห็น ตัวใหญ่แน่นะครับเอาเบิ่งกันไปบุญกันไป
อีสานโปรดักชั่นครับ ศ.ราชวงศ์นะครับเห็นแล้ว ที่ไหน อยู่ไหนครับ บ่ อายุค่าต้นจอยนี่บ่ ต้นเดียวนี่บ่
นี่มันเกือบ กลางต้นยูคานี่แหละเลย
เออ
อ่าเดี๋ยวข้างนอกให้เจ้าตัวนี้นะ เดี๋ยวไปจับรอเวลา
เห็นเสยไหมดิ
อ่า
เอ้าก็เลยบ่ได้
อ่าตามเวลามา
บ่ได้เบิ่งมันแย่ต่อซ้ำ
สามร้อยเจ็ดสิบห้า
สามร้อยเจ็ดสิบห้าครับ ศ.ราชวงศ์
จำ